ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Peebank Soodtaei Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น map แมนชั่นไลฟ์ ไทคูน นะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาอัดคลิปให้ดูนะครับผม โอเค เดี๋ยวเล่นกันเลยนะครับ โอเค โอเคนะครับ โอเคนะครับผม ว้าว โอเคนะครับ โอ้ย อ๋อ เป็นพื้นใช่ไหม โอเคนะครับ ต่อไป อ๋อ โอเคนะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้มันคุ้นๆแฮะ เหมือนที่ผมเล่นในโทรศัพท์หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม ผมลืมแล้วนะครับ ว้าว อ๋อ เป็นอย่างนี้ โอเคนะครับ อันนี้รู้สึกมันคุ้นๆแฮะ ช่างมันเถอะนะครับผม มันก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ โอเคนะครับผม ว้าว อ๋อนี่ อันนี้ประตูใช่ไหม อ๋อ ออดใช่ไหม โอเคนะครับ อันนี้กดออด นี่ครับ โอเคนะครับผม เออเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะทำ เดี๋ยวผมจะทำตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ จะได้เสร็จๆไปเลย จริงๆมันไม่เสร็จหรอก มันมีตั้งหลายชั้น ไม่ใช่สิ ผมต้องสร้างต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะมันมีเยอะนะครับ ไม่ได้สร้างหมดหรอก ถ้าสร้างหมดผมก็จะอัดคลิปเป็นหลายนาทีนะสิใช่ไหม เดี๋ยวผมทยอยมาสร้างเรื่อยๆนะครับ ทยอยมานะครับ โอเค อันนี้ปูพื้นใช่ไหม โอเคนะครับผม อันนี้ผนัง อ๋อ นี่ไง โอเคนะครับ อันนี้เพดาน อ๋อ มันติดหลังคาแล้วใช่ไหม โอเค เพดานนั่นแหละนะครับ โอเค นะครับผม ว้าว โอเค อันนี้แสงไฟใช่ไหมโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ว้าว โอเคนะครับ โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวไปเล่นกันเลย โอเคนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะถ่ายไว้ก่อน อ่าเดี๋ยวผมจะไปทำหน้าปก เอ้ยไม่ใช่สิ หน้าปก เอ้ยหน้าปกไฟล์ หน้าปกรูปโปรไฟล์เดี๋ยวนะเขาเรียกว่าไง อ่าเดี๋ยวผมจะไปทำอันนี้เหมือนเดิมนะครับ หน้าปก หน้าปกนะครับ ไม่ใช่หน้าปกรูปช่องนะหมายถึงว่าหน้าปกคลิปอะนะครับ นั่นแหละ เขาเรียกว่าหน้าปกคลิปหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ นั่นแหละนะครับ หน้าปกคลิป ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเขาเรียกว่าไง น่าจะอันนี้นั่นแหละนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมถ่ายไว้ก่อนนะครับ ไม่สิ ไม่ใช่สิ ผมแคปนะครับ แคป เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวถ้าผมอ่านคลิปเสร็จเดี๋ยวผมจะไปทำนะครับ โอเค โอเคนะครับ เอ้า ติดเพื่อนเฉย ไม่ได้อีกอะ เพื่อนมาทำอะไรเนี่ยฮะ คนกำลังจะแคปอยู่ โอเคนะครับ เอาหน้าตรงก่อนดิ เอา ไม่ได้อีกอะเพื่อนๆ เอาไม่ได้อีกอะ เอา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะว่าเพื่อนมันไม่ได้อะ นี่ไง โอเคนะครับ ได้แล้ว นะครับ ได้อยู่นะ โอเคนะครับผม ว้าว โอ้ พอดีเลย โอเคนะครับผม อ่า อันนี้มันคุ้นๆแฮะ ไม่รู้เหมือนกันผมลืมไปหมดละ แต่มาคุ้นๆนะครับ เดี๋ยวนะเหมือนที่ผมสร้างไปหรือเปล่าในในโทรศัพท์อะ ผมลืมแล้วนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน โอเค โอเคนะครับผม โอเคนะครับผม โอเค อ่ะ เดี๋ยวไปสร้างกันต่อนะครับ โอเค อ้าวเพื่อนทำอะไรอ่ะ อ๋อ เพื่อเขาแค่เข้ามาเฉยๆ อ๋อ ผมก็สงสัยอยู่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปสร้างกันต่อเลย โอเคนะครับ
เออ
โอเคนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปสร้างกันต่อเลย อันนี้อะไร อ๋อ แสงไฟ เอาไฟอยู่ไหนอะ เอา เอาก็นี่ไง ทำไมมันไม่สว่าง เอาก็นี่ก็สว่างอยู่นี่นา อันนี้มันมืดแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้แหละนะครับ โอเค โอเคนะครับ อ้าว อ๋อ ตรงนี้ไง อ้าว โอเคนะครับ อันนี้เตาผิง อ๋อ โอเคนะครับ ที่นั่งใช่ไหม อ๋อ หน้าต่าง ผนัง แล้วก็ อ๋อ <laughs> อ๋อ ไม่ ไม่ มันไม่น่าพอละมั้งเนี่ย เดี๋ยวผม อ๋อ มันพออยู่นะ แต่มันจะลดเร็วไง อ่า เดี๋ยวผมขอไปเติมก่อนนะครับ โอเค นะ อ๋อ นี่ไง โอเคนะครับ เอา ว้าว โอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปสร้างกันเลย โอ้ บ้านสวยมากเลยนะครับ อ๋อ อ๋อ เพดาน ชั้นวางของ แสงไฟ นี่มีไฟแล้วนะครับผม แล้วประตูไม่มีหรอ หรือว่ามันเป็นแค่อันนี้เฉยๆ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ อืม โอ้โห เป็นพันเลยเหรอ อืม โอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอไปเดินเล่นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอไปปีนตรงนี้ก่อนนะครับผม ขอไปเล่นก่อน นี่ผมจะมาปีนตรงนี้นะครับผม เห็นไหม อือหือ ดูตัวผมสิ ผมตลกมากเลยอะตัวผมเนี่ย ผมตลกมาก นะครับ เดินไปเรื่อยๆ อืม อันนี้วิ่งหรือเดินเนี่ย อืม นะครับ โอ้ บ้านคนนี้เขาสวยมากเลย ถ้าผมสร้างไปเรื่อยๆนะ มันจะสวยกว่านี้นะครับ ไม่รู้มีกี่ชั้น เดี๋ยวผมขอต้องขอลองดูก่อนนะครับผมว่า มันมีกี่ชั้นนะครับ โอ้โห ผมดูสีบ้านแล้วโอ้โห แบบ มากเลยนะครับ โอเคนะครับผม โอเค อืม ก็ได้อยู่นะ โอเคนะครับ อ๋อ อันนี้เป็นพันเนาะ นะครับ โอเค โอ้โห สวยมาก นะครับ อันนี้ตู้ อันนี้เพดาน อันนี้พรม อ๋อ แผนที่นะครับ ต่อไปอันนี้แสงไฟนะครับ อ๋อ มีไฟแล้วนะครับผม อันนี้เป็นโต๊ะ โอ้ เงินลดแล้ว ตั้งเท่าไหร่เนี่ย อืม เดี๋ยวผมขอผู้สร้างรถเดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นสี่หมื่นเดี๋ยวเหรอ สี่หมื่นสองพัน โอ้โห แพงมากเลย รถ รถพอไหมเนี่ย ไม่น่าได้มั้ง อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ไม่รู้พอหรือเปล่า อืม เดี๋ยวผมขอเดินเล่นเรื่อยๆก่อนนะครับ ไม่รู้อยากจะทำอะไร บ้านก็ ก็ได้ครึ่งทางแล้วนะครับ โอเคนะครับ โอเค โอ้ ขอไปดูบ้านคนนี้หน่อยสิ อือหือ มีสามชั้นใช่ไหม ผมว่าแล้ว อ๋อ เขามีสามชั้น ใช่ไหม อืม มีสามชั้น เดี๋ยวผมขอลองเดินไปดูก่อนนะครับผม นี่ห่างจากบ้านผมแค่ประมาณ กี่กิโลก็ไม่รู้ เฮ้ย ไม่ใช่สิ เดี๋ยวจะพูดอย่างนี้นะ ห่างจากบ้านผมไม่รู้กี่เมตรนะคะผม ผมไม่ได้นับนะครับ โอ้โห เพื่อนๆครับ ตอนสร้างเสร็จมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติผมสร้างเสร็จอะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม นี่ อันนี้ใช่ไหม นี่ อันนี้ที่ผม ผม นี่ ใช่ไหม สมมุตินี่คือบ้านผมนะ นี่ อ๋อ มันไม่มีประตู ผมก็ว่าอยู่ ตรงนี้มันมาได้ไง อ๋อ ผมก็นึกว่ามันมีประตูด้วย อืม อันนี้ก็เหมือนบ้านผมนั่นแหละ นี่ที่ผมสร้างไป อ๋อ มีโต๊ะนั่งเล่น โต๊ะกินข้าว นี่ อันนี้ที่ผมจะสร้างเมื่อกี้นั่นแหละนะครับ นี่ แผนที่นี่แหละนะครับ ก็ว่าอยู่ โอ้โห มีสามชั้น เดี๋ยวผมขอลองไปสำรวจก่อนนะครับ เออ ไม่สำรวจดีกว่า ไม่สำรวจดีกว่า เดี๋ยวผมจะไปสร้างบ้านผมละ โอเคนะครับ โอ้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะจะกลับบ้านแล้วนะครับ หมายถึงว่ากลับบ้านผมนะครับ ที่ผมมาบ้านเพื่อนเนี่ย เนี่ย เขาที่เขาสร้างเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ หมายถึงในเกมนะ โอเคนะครับผม อ่า นี่ใกล้จะถึงบ้านผมแล้วนะครับผม โอเคนะครับ โอเค โอเค ใกล้จะถึงบ้านผมแล้วนะครับ เดินไปอีกนิดนึงนะครับ อันนี้ท่าเดินหรือท่าอะไรเนี่ย อันนี้เดินอยู่นะเหมือนท่าวิ่งเลย น่าจะเป็นท่าวิ่งนะ ถ้าเป็นท่าเดินอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆ อ๋อ เดินเป็นอย่างนี้ ถ้าวิ่งอ่ะ อ๋อ วิ่งได้แค่นี้เอง ก็ประมาณนี้แหละ วิ่งได้แบบนี้แหละนะครับ จะวิ่งแบบไหนก็ได้ โอ้โห หมื่นเลยเหรอ โอ้ อันนี้สองหมื่นนะครับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้า น่าจะได้อยู่นะ นะครับ เอา ถ้าผมกดตรงสองหมื่นอ่ะ มันก็จะลดอีกอะดิ ทำไงอ่ะ อ่า เดี๋ยวผมจะเอารถอันนี้ก่อนแล้วก็แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอไปขี่รถเล่นก่อนนะครับผม เอา อ๋อไม่ใช่ อ่าแล้วจะออกยังไง อ๋อนี่ไง อ๋อนี่ไง โอเคนะครับ อันนี้ผมกำลังจะขับรถนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ อ๋อเนี่ย นี่ เอา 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 เดี๋ยวก็ชนอะไรอีก นะครับผม นี่นะครับ อันนี้ผมกำลังขับรถอยู่นะครับผม เห็นไหม นะครับ อ้าว อ๋อ โอเคนะครับ อ้าว อ้าว อ๋อ นี่ไง อ้าว โอเคนะครับผม โอเค โอเคนะครับ โอเค อีกนิดนึงใกล้จะถึงบ้านผมแล้วนะครับ
ร้อน
โอเคนะครับผม โอเคนะครับ เอาแล้วบ้านผมอ่ะ อ๋อ ยังไม่ถึงเหรอ ผมก็ว่าอยู่ โอเคนะครับ เอา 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 อ้าว เอาเป็นอย่างเงี้ย เพื่อนๆครับ อยู่ดีๆก็เป็นอันนี้เฉยเลยอะ หรือว่าผมเลยบ้านหรือเปล่า อืม อีกแล้วอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ๋อ เป็นที่เน็ต โอเคนะครับผม อ้าว โอเค โอเคนะครับ อ่ะ อ๋อ นี่ไงบ้านผมผมก็ว่าอยู่ โอเคนะครับผม โอ้ อ่ะเดี๋ยวไปสร้างกันต่อนะครับ อ๋อ นี่ไงผมมาถึงตรงนี้ นะครับ มีผนัง อ๋อ หน้าต่าง อ๋อ นี่ไงนะครับ โอเค โต๊ะว่ายน้ำอะไรเนี่ย โต๊ะว่ายน้ำอะไร อันนี้ประตู อ๋อ นี่ไง ที่ผมไปบ้านเพื่อน นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผม อ๋อ เป็นอย่างนี้นะครับ โอ้ย เป็นไงนะครับผม โอเค เดี๋ยวคิดว่าผมจะเอาคลิปไปลงแล้วเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวน่าจะแป๊บนึงนะครับ อาจจะผมพอแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมา เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาอัดคลิปอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาอัดแบบนี้เหมือนเดิมนะครับผม โอเค โอเคเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม อย่าลืมฝากกดติดตามให้กับช่องพี่แบงค์สุดเท่ Channel ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม โอเค บ๊ายบายครับผม